อยากทำงานไปด้วย เที่ยวรอบโลกไปด้วย ล่องเรือสำราญทำงานกับสายการบิน เชี่ยวชาญงานโรงแรม เป็นเชฟมืออาชีพ หรือใช้ภาษาอังกฤษต่อยอดอาชีพระดับโลก ครบทุกศาสตร์ด้านงานบริการกับคณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยว พร้อมสัมผัสกับประสบการณ์จริง กับอาคาร Tourism Tower ตึกสวยทันสมัย ซึ่งเป็นอาคารปฏิบัติการด้านอุตสาหกรรมการบริการและการท่องเที่ยวแบบครบวงจร คณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยว มีทั้งหมด 5 สาขาได้แก่ 1. สาขาวิชาภาษาอังกฤษ 2. สาขาวิชาการจัดการการโรงแรม 3. สาขาวิชาการจัดการธุรกิจสายการบิน 4. สาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวและเรือสำราญ 5. หลักสูตรใหม่ล่าสุด สาขาวิชาศิลปะการประกอบอาหารและการจัดการการบริการธุรกิจร้านอาหาร เริ่มที่สาขาวิชาภาษาอังกฤษ เพราะภาษาเป็นใบเบิกทางที่ทำให้น้องๆ มีโอกาสมากขึ้น พัฒนาการสื่อสารภาษาอังกฤษมิติใหม่ ที่เน้นความเชี่ยวชาญด้านการใช้ภาษาอังกฤษในหลากหลายด้าน กับหลักสูตรทันสมัยที่ใช้เทคโนโลยีและ AI ก้าวทันโลก ได้เรียนวิชาเอกที่เน้นการเรียนการสอนเฉพาะทางและเข้มข้นจากทั้งหมด 5 ด้าน และยังสามารถต่อยอดความรู้ด้วยการเลือกเรียน 1 ใน 4 Professional Tracks เพื่อต่อยอดอาชีพที่ตัวเองสนใจได้ รวมทั้งมีกิจกรรมพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษผ่านเวิร์กช็อปให้ได้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และเลือกเรียนวิชาความสนใจเฉพาะด้าน 8 กลุ่มวิชา เพื่อเสริม skill ต่อยอดอาชีพในอนาคตให้โดดเด่นเฉพาะทางครับ พร้อมตอบโจทย์หลากหลายอาชีพทางด้านภาษาอังกฤษในรูปแบบใหม่ในอนาคต เมื่อต่อกันที่สาขาวิชาการจัดการการโรงแรม นับว่าเป็นอุตสาหกรรมที่โดดเด่นด้านการบริการที่สุด ไม่เพียงแค่ในประเทศ แต่รวมถึงอุตสาหกรรมโรงแรมทั่วโลกที่มีมาตรฐานระดับสากล สาขานี้ยืนหนึ่งด้านการโรงแรม ได้เรียนพร้อมห้องปฏิบัติการบรรยากาศเสมือนจริงแน่นอนครับ เรียนรู้ทักษะงานบริการและการจัดการการโรงแรมในทุกขั้นตอน โดยมีห้องเรียนและห้องปฏิบัติการให้ได้ฝึกฝนอย่างเต็มที่ เช่น ห้องพักโรงแรมแบบ Standard Deluxe และ Suite Hotel Lobby ห้องจัดดอกไม้ ห้องสปา ห้องครัวสาธิต ห้องปฏิบัติการภัตตาคาร BU Restaurant ห้อง Bartending รวมถึง BU Cafe เป็นต้น โอกาสเรียนจบภายใน 3 ปี พร้อมเลือกเรียนภาษาที่ 3 ได้ตามความสนใจ และสามารถเลือกเรียนวิชาเฉพาะด้านทั้งหมด 4 tracks นั่นก็คือ Food and Beverage Wellness and Spa Entrepreneur และ Banquet and Catering ครับ และยังมีโครงการ 3+1 ได้เรียนและฝึกงานจริงที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ 3 ปี ฝึกงานจริงที่สวิตเซอร์แลนด์ 1 ปี ได้รับปริญญาตรี 3 ใบ จาก 3 สถาบัน IMI ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ร่วมกับ Manchester Metropolitan University ประเทศอังกฤษ และปริญญาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ครบทุก skill บริการด้านโรงแรม การันตีฝึกงานจริงกับเครือข่ายโรงแรมกว่า 90 แห่ง สามารถทำอาชีพได้หลากหลาย ครอบคลุมด้านงานบริการและการจัดการโรงแรมครับ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจสายการบิน ในยุคที่อุตสาหกรรมการบิน เป็นหัวใจสำคัญของการเชื่อมต่อการเดินทาง และการขนส่งที่รวดเร็วที่สุดในโลก ธุรกิจสายการบิน จึงไม่ได้แค่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่ยังเชื่อมต่อการเดินทางและการสร้างโอกาสสู่อาชีพสุดปัง การเรียนการสอนที่ BU Air ครอบคลุมธุรกิจสายการบิน และอุตสาหกรรมการบริการที่ให้โอกาสผู้เรียนให้สามารถเรียนจบได้ใน 3 ปี เรียนรู้จากมือโปรในวงการ ประสบการณ์มากกว่า 10 ปี พร้อม trick และเทคนิคแบบจัดเต็ม เสมือนว่าได้ทำงานในสายอาชีพด้านการบิน พร้อมฝึกฝน skill มืออาชีพ จากห้องปฏิบัติการเสมือนจริง เช่น The Airport Terminal รวมไปถึงเครื่องบินจำลอง Boeing 787 Dreamliner สามารถเลือกเรียนรู้เฉพาะทางในกลุ่มวิชาเฉพาะด้าน 3 tracks นั่นคือ In-Flight Passenger Service Ground Passenger Service Air Cargo and Ramp Operations นอกจากนี้ยังได้connection จากวงการอุตสาหกรรมการบิน และเพิ่มโอกาสการทำงานในอนาคตได้อีกด้วย และโอกาสอาชีพในสายงานธุรกิจสายการบินอีกมากมายครับ สาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวและเรือสำราญ อยากทำงานบนเรือสำราญก้าวทันอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว หลักสูตรที่รวมศาสตร์งานบริการแบบครบวงจร สามารถเลือกเรียนวิชาเฉพาะด้านทั้งหมด 4 tracks นั่นคือ Tourism Management MICE Management Wellness Tourism Management และ Cruise Management พร้อมเลือกเรียนภาษาที่ 3 ได้ถึง 6 ภาษา และได้ทำความร่วมมือกับ TSTC บริษัทจัดหางานบนเรือสำราญระดับโลก เพิ่มโอกาสทำงานบนเรือสำราญทันทีหลังเรียนจบครับ ครอบคลุมทุกตำแหน่งงานสำคัญในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและเรือสำราญอีกมากมาย พร้อมโอกาสสร้างรายได้หลักแสน และยังมีโครงการพิเศษ TMCA ที่ร่วมมือกับคณะนิเทศศาสตร์ สร้าง skill ความเป็น creator ในตัวน้อง เรียนรู้ความปังแบบชาวนิเทศ หลักสูตรอัปเดตใหม่ล่าสุด สาขาวิชาศิลปะการประกอบอาหาร และการจัดการการบริการธุรกิจร้านอาหาร หลักสูตรที่จะปั้นเชฟโดยเฉพาะ สามารถเรียนจบได้ใน 3 ปี เป๊ะทั้งฝีมือ ปังทั้งธุรกิจ ออกแบบมาเพื่อคนที่มีความฝันอยากเป็นเชฟมืออาชีพ ผู้ประกอบการ เรียนรู้ทักษะการทำอาหารแบบเข้มข้น ผสมกับศาสตร์การบริหารจัดการธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม เรียนรู้การทำอาหารทั้งไทยเอเชีย และอาหารนานาชาติแบบเข้มข้น ตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบ ไปจนถึงสร้างสรรค์สูตรอาหารใหม่ๆ สามารถเลือกเรียนตามความสนใจเฉพาะทางจากทั้งหมด 3 tracks นั่นคือ อาหารไทย อาหารนานาชาติ ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม เรียนรู้จากห้องปฏิบัติการจริง ที่รองรับการทำงานได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการครัว Culinary Lab ห้องปฏิบัติการอบขนม Patisserie Lab ห้องครัวสาธิต The Kitchen Demonstration ห้องเรียนผสมเครื่องดื่ม The Bar ห้องปฏิบัติการ BU Cafe ห้องปฏิบัติการภัตตาคาร BU Restaurant เป็นต้นครับ พร้อมรับประกาศนียบัตรทั้งระดับประเทศและนานาชาติ เป็นตัวจริงในวงการอาหาร สามารถทำได้หลากหลายอาชีพ ทั้งในสายงานอาหารและเครื่องดื่ม หรืองานด้านบริหารจัดการครับ ทางคณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยวม.กรุงเทพได้ทำความร่วมมือกับพันธมิตรอีกมากมาย ทั้งในไทยและต่างประเทศทำให้มีโอกาสเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญทั้งในอุตสาหกรรมบริการตัวจริง และมีโอกาสได้ไปฝึกงานอีกด้วยครับ มีใจรักงานบริการ สายท่องเที่ยว สายภาษา พร้อมต่อยอดเป็นอาชีพใหม่ๆ เลือกเรียนสาขาที่ตรงกับ passion ของตัวเอง กับคณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยกรุงเทพ